ก้อนหินเปลี่ยนเป็นทองได้ พระราชาต้องการจะทดสอบประชาชน ท่านจึงได้สั่งให้ทหารเอาหินก้อนใหญ่มากมาวางไว้กลางถนนที่เป็นถนนหลักของเมือง แต่พระองค์ก็บอกให้ทหารเฝ้าหินไว้ พร้อมกับมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับทหาร ทหารสองคนจึงได้ซ่อนตัวอยู่ข้างทาง เมื่อขุนนางคนหนึ่งนั่งรถม้าผ่านมาทางนี้แล้วต้องอ้อมไป ขุนนางคนนั้นก็บ่นว่าใครกันมือบอนจริงๆ เอาหินก้อนใหญ่มาวางไว้ที่กลางถนนแบบนี้ พ่อค้าคนหนึ่งนั่งรถม้าผ่านมาเหมือนกัน แล้วก็ต้องอ้อมไป จังหวะที่อ้อมก็บ่นไม่หยุด ฉันอุตส่าห์จ่ายภาษีตั้งแพง ทำไมบ้านเมืองถึงไม่บริหารจัดการให้ถนนมันราบเรียบ เวลาผ่านไปครับ ทุกๆคนต่างก็บ่นแล้วก็อ้อมหินก้อนนี้ไป แต่ในบ่ายวันนั้นเอง มีชาวไร่หนุ่มคนหนึ่งเดินมา เขาก็บ่นเหมือนกับทุกๆคนตอนเช้าเลยครับ ซึ่งทหารที่ซุ่มดูอยู่นั้นก็คิดว่าเดี๋ยวผู้ชายคนนี้ก็จะอ้อมหินผ่านไปเหมือนคนอื่นๆเขา แต่ทหารคิดผิดผู้ชายคนนี้วางข้าวของลงข้างทาง พร้อมกับใช้สองมือพยายามดันหินกระดึบกระดึบทีละนิดทีละนิดดันอย่างสุดแรง จนในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปหินก็ออกไปข้างทางครับ ผู้ชายคนนั้นก็ปาดเหงื่อแล้วก็หันไปยิ้มด้วยความภาคภูมิใจว่าแบบนี้ชาวเมืองก็คงเดินทางได้ตามปกติแล้ว ในขณะที่ผู้ชายคนนั้นหันไปดูผลงานด้วยความภาคภูมิใจ เขาก็สังเกตเห็นว่ากลางถนนที่หินเคยตั้งอยู่นั้น ตอนนี้มีถุงขนาดใหญ่วางอยู่ครับ เขาก็งงสิครับ พอเขาแกะออกดูเขาหายงงเลยครับ เพราะด้านในนั้นมีเหรียญทองปริมาณมหาศาล ชาวไร่คนนั้นกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจ ทหารสองคนที่แอบซุ่มดูเหตุการณ์อยู่นั้นก็ยิ้มแล้วก็ยินดีกับผู้ชายคนนั้นด้วย จากนั้นก็กลับวังแล้วก็ไปรายงานพระราชาว่าบ้านเมืองเรายังไม่สิ้นคนดีที่จะทำเพื่อส่วนรวมครับ หลายครั้งที่ทุกคนต้องออกเดินทาง เดินทางในที่นี้ผมหมายถึงเดินทางชีวิตนะครับ ทุกๆคนย่อมต้องเจออุปสรรคที่ขวางทางครับ แล้วเราก็รู้ด้วยว่าถ้าเราพยายามเราก็แก้ปัญหาได้นะ แต่เรามักจะเลือกที่จะบ่นร้องเรียนให้คนอื่นมาแก้ผลัดวันประกันพรุ่งเราก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน และเมื่อเราไม่แก้ปัญหา สุดท้ายเราก็ต้องเดินทางกลับมาสายเดิม แล้วเจอปัญหาเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาครับ แต่ถ้าเราลองฮึบเหมือนผู้ชายคนนี้ แล้วกัดฟันตั้งใจผลักก้อนหินนี้ออกไป แก้ปัญหาออกไปจากเส้นทางการเดินทางของเรา บางทีเราอาจจะเจอรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ เพราะรางวัลของคนสำเร็จคือรางวัลของคนที่เน้นแก้ไข ไม่ได้เน้นแก้ตัวครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามได้นะครับ